สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไข และข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีธนู ถือว่าการงานของท่านในช่วงเดือนนี้ มีคนคอยช่วยเหลือ บางท่านมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับคู่ครอง หรือหุ้นส่วน บางท่านได้ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขการเงิน หรือเกี่ยวข้องกับธุรกรรมบางอย่าง งานดีเงินเดินนะคะ แล้วก็ท่านจะได้เงินเข้ามามากมายจากการทำงานค่ะ การเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีธนู ขอบอกเลยนะคะ หมออ้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คล่องตัวดีมากๆเลยค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ การเงินลื่นไหลค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ขยันเข้าไว้ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะ ความรัก ชาวลัคนาราศีธนู คนโสดให้ระวังนะคะ ท่านอาจตกเป็นมือที่สามโดยไม่ตั้งใจ หรือคนมีครอบครัวแล้วมาแอบชอบท่าน เป็นคนดี เป็นบุพเพสันนิวาสให้มาเจอกัน เนื้อคู่อดีตชาติของท่านก็อาจจะเป็นได้ ท่านต้องระวัง จะทำอะไรก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณนะคะ คนมีคู่ ได้ทำงานทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครอง หรือได้วางแผนการทำงาน ปรึกษาหารือร่วมกัน แต่เป็นคู่ที่ทะเลาะวิวาทหาความสุขไม่ได้ ลิ้นกับฟัน กระทบกระทั่งกันจนท่านอาจจะเบื่อหน่าย ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะลักษณะการครองคู่เป็นคู่กรรมเสียมากกว่า โชคลาภ ชาวลัคนาราศีธนู ท่านอาจจะมีโชคลาภจากการทำงาน ให้ขยันเข้าไว้ ท่านสามารถที่จะ มีโชคลาภเข้ามาได้หลายทาง ขอให้ท่าน ขยันและก็ความขยันของท่านจะนำมาซึ่งเงินทองอย่างมากมายแน่นอนค่ะ หรือให้ท่านเอาตัวเลขที่เกี่ยวกับคู่ครองของท่าน อาจจะเป็นวันเกิดพศเกิด หรือว่าเดือนก็แล้วแต่นะคะ ไปลองเสี่ยงดู ท่านอาจจะมีโชคลาภจากตรงนี้ค่ะ ข้อควรระวัง บริวารจะสร้างความเดือดร้อนให้กับท่าน หรือท่านอาจจะมีกิจ ภาระร้อนใจทำให้ท่านรู้สึกว่านอยไปเลยความรู้สึกก็คือทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงนะคะคนที่มีกิ๊ก คนที่มีกิ๊กนะคะท่านจะร้อนใจเพราะท่านไม่สามารถที่จะวางตัวได้ถูกต้องนะคะขอให้ท่านทำตัวให้เป็นปกตินะคะ หรือท่านจะร้อนใจเพราะเพื่อนของท่านเองเพื่อนของท่านทุกท่านที่อยู่บริเวณรอบตัวท่านทั้งหมดนะคะเพื่อนของท่านอาจจะแทงข้างหลังจะทำให้ท่าน เสียชื่อเสียงนะคะอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดในช่วงนี้เพราะว่าไว้ใจยากแต่ท่านอาจจะพลาดโอกาสดีๆสำหรับคนที่เข้ามากิ๊กอะค่ะที่เขาเข้ามาหาท่านนะคะเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะคะแต่พอเข้ามาเสร็จท่านก็เกิดอาการนอยคือร้อนใจที่ว่ากิ๊กจะต้องมาพูดมาอะไรกับท่านเหมือนกับเป็นการลักลอบประมาณนั้นนะคะก็ทำให้มันมันร้อนใจอะค่ะอยู่ไม่เป็นสุขนะคะในที่สุดก็พลาดโอกาสดีๆไปประมาณนั้นนะคะ สำหรับเดือนนี้หมออ้อยก็ขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะไปร่วมทำบุญต่อชีวิตโคกระบือทำบุญโลงศพและถวายผ้าห่มพระพุทธรูปนะคะผ้าห่มพระพุทธรูปจีวรนะคะเขียนชื่อสกุลของตัวเองอธิษฐานจิตนะคะอดีตชาติท่านได้ทำผิดคำสาบานเอาไว้กับคนรักคู่ครองของท่านอดีตชาตินะคะต้องชดใช้กรรมตรงนี้คนรักอดีตชาติตามทวงคืนอย่าลืมนะคะไปถวายผ้าไตรจีวรนะคะอธิษฐานจิตอ่าแล้วก็บอกว่า บุญอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองอดีตชาติแต่เป็นอดีตชาตินะคะที่หมออ้อยดูไพ่นาคราชนะคะเป็นอดีตชาติสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขา หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีใน YouTube ด้วยนะคะ ช่องของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะดูดวงชะตาให้ฟรีหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นนะคะติดตามกดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านจงประสบกับความสุขผ่านพ้นโพยภัยทั้งปวงฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอรวยรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะกินไม่หมดจนไม่เป็นสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ